หากฝันเห็นผีกระหัง ผีกระหังในความเชื่อพื้นบ้านมักเป็นผีที่ออกหากินกลางคืนบินไปมาแฝงความลึกลับและน่ากลัว ฝันเห็นผีกระหังอาจสื่อถึงความกลัวความกังวลในใจหรือปัญหาที่กำลังซ่อนอยู่โดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่โปร่งใส อีกด้านหนึ่งอาจเป็นสัญญาณเตือนว่ามีคนคิดร้ายหรืออิจฉาควรระวังการถูกนินทาการถูกหักหลังหรือการเสียเปรียบในการทำงานการเงิน หากฝันแล้วรู้สึกกลัวมากเป็นการเตือนให้คุณระวังเรื่องสุขภาพหรืออุบัติเหตุเล็กน้อย ด้านโชคลาภ แม้จะเป็นฝันที่ดูน่ากลัวแต่ก็มักมีในเกี่ยวกับโชคลาภแบบแปลกๆ อาจได้ลาภจากสิ่งที่ไม่นึกฝันเช่นได้เงินคืนจากคนที่เคยยืมไปหรือมีโชคจากการเสี่ยงดวงเล็กๆ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่อง Ali7eMusic